สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ พบกับฟิล์มอีกแล้ววันนี้เราก็จะมาทำคลิป room tour กันเพราะว่าถ้าเพื่อนๆสังเกตนะก็จะเห็นว่า background ด้านหลังเนี่ยไม่ใช่ที่บ้านแล้วก็ไม่ใช่ที่คอนโดนะคะ แต่ว่าอันเนี้ยเป็นบ้านหลังใหม่ที่เคยทำคลิปตอนซื้อเนี่ยมาหลายปีมากแล้วนะคะ แล้วฟิล์มเนี่ยเพิ่งย้ายเข้ามาอยู่ได้ประมาณหนึ่งอาทิตย์ทุกคนแล้วก็เพิ่งตกแต่งห้องเสร็จนะคะ แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือพร้อมอยู่ปกตินั่นเอง วันนี้ก็คืออยากจะมาทำคลิปรีวิวห้องเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยที่ติดตาม ไอ จี ฟิล์มก็จะเห็นว่าฟิล์มย้ายเข้ามาอยู่ที่นี่ บางคนก็อยากเห็นว่าฟิล์มเนี่ยตกแต่งห้องยังไงนะคะ วันนี้ก็อยากจะมาเปิดห้องให้ดูแล้วก็มารีวิวกันด้วยว่าในห้องฟิล์มเนี่ยมีอะไรกันบ้างพร้อมกับอวดสมาชิกใหม่นะคะ เพราะว่าฟิล์มเนี่ยเพิ่งรับน้องมาเลย วันนี้ก็คือจะมาอวดห้องแล้วก็อวดน้องแมวนั่นเองนะคะงั้นเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าห้องนี้ฟิล์มตกแต่งเป็นอะไรยังไงกันบ้างนะคะ ไปดูกัน นี่นะคะทุกคนก็คือเดี๋ยวเราจะมาโชว์มุมนี้ก่อนเพราะอันเนี้ยเปิดประตูเข้ามาก็คือจะเห็นอันนี้เลยเป็นชั้นวางของฟิล์มถอยชั้นอันนี้มาใหม่นะคะ เป็นของอีเกียทุกคนส่วนอันเนี้ยมาจากบ้านเก่าฟิล์มไม่ได้ใช้ฟิล์มก็ขนมาเอาไว้วางของของฟิล์มข้างบนก็ตามที่เห็นเลยช่อดอกไม้หรือว่าจะเป็นพวกกล่องนะคะ พวกแบบของต่างๆ พวกกล่องกระเป๋าอะไรอย่างงี้แล้วก็มีพวกโมเดลนะคะ ที่เอามาใส่ในตู้ในชั้นใดๆ แล้วก็แบบว่าอาจจะแซมเป็นพวกที่ทำเล็บด้วยนะคะ จริงๆอันพวกเนี้ยเคยซื้อตอนที่อยู่คอนโดใช่ไหมเพราะว่าตอนนั้นอะรับทำเล็บในห้องหรือว่าที่คอนโดนั่นแหละ พอย้ายบ้านก็เอากลับมานะคะ เพราะว่าเดี๋ยวฟิล์มก็จะเอามาใช้ทำเล็บตัวเอง อันนี้ก็คือเพิ่งทำลายใหม่มาเลยดู นี่น่ารักไหมขออวดเล็บแบบหนึ่งอ่ะส่วนตรงนี้นะคะก็คือจะเป็นเหมือนบ้านเก่าเลยที่ฟิล์มวางไว้ก็จะเป็นพวกนี่อัลบั้มใดๆคือของแบบเยอะมากเนี่ยอัลบั้มนะคะกับกล่องของต่างๆ ก็คือจะปิดไว้ตรงนี้ แล้วก็มีพัดลมของเสี่ยวมี่ นี่นะคะ ก็คือเอาไว้เปิดให้น้องแมว ตอนที่เราออกไปทำงานอะไรอย่างนี้อ่ะก็จะเป็นพวกของนะคะสองชั้นนี้ก็คือของแน่นนิดนึงจะเป็นพวกชั้นบนๆอ่ะที่ของมันแน่นนะคะ ก็ดูมีสีสันเพราะว่าจะมีพวกโมเดลที่ฟิล์มเอามาตั้งโชว์ด้วย แล้วก็ด้านข้างตรงนี้ก็คือจะเป็นชั้นวางจริงๆเอาไว้วางข้างหัวเตียงนะทุกคนแต่ว่าเออมันเข้ามุมตรงนี้ได้พอดีฟิล์มก็เลยเอามาวางของนะคะ ก็จะมีโล่ร้านซับแล้วก็จะเป็นพวกอุปกรณ์ทำเล็บใดๆกับอาหารน้องแมวนะคะ กับขนมอะไรอย่างนี้ แล้วก็มีที่นอนนะคะที่กดสั่งมาจาก Shopee หรือแอปส้มนั่นเองคือน่ารักมากแต่ว่าเบาะอันเนี้ยฟิล์มได้มาจาก Seek อะไรนะ Seek and Keep Club นะคะที่รังสิตฟิวเจอร์รังสิตเออแล้วก็จะมีเป็นพวกถ้วยอาหารของแมวเด็ก แล้วก็จะเป็นอันนี้กระปุกอาหารฮีโร่นะคะ เป็นถังแบบนี้เลยเออแล้วก็จะมีเป็นถ้วยอาหารกระบะทรายนะคะ แล้วก็ตรงนี้เข้ามาเลยก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ เปิดไฟปึ๊บเป็นห้องน้ำในตัวนะทุกคน นี่ก็อยู่ในห้องแบบนี้เลย ก็จะมีเป็นโซนอาบน้ำแบบนี้กับตรงนี้นะคะ อ่ะตรงนี้ก็คืออันเนี้ยชั้นพวกนี้นะคะ ฟิล์มก็ได้มาจาก Shopee ทุกคนเอามาวางของใดๆ ก็จะเป็นพวกแบบว่า cleansing ของใช้ส่วนตัวหลังจากอาบน้ำอะไรอย่างนี้ ที่ใส่ทิชชู่นะคะ แล้วก็กระจกบานเบลเลอร์เลย อันนี้ก็จะเป็นซิงค์ล้างมือล้างหน้า แล้วก็จะมีเป็นแปรงสีฟันยาสีฟัน ส่วนอันนี้ก็คือจะเป็นที่ถูพื้นนะคะ อ่าแล้วก็มีถังขยะข้างล่างตรงนี้ ส่วนฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นชักโครกแล้วก็ที่แขวนผ้านะคะผ้าเช็ดตัวผ้าขนหนูใดๆ อันนี้ก็ปกติเลยทุกคนแล้วก็ตรงเนี้ยจะมีเป็นที่กั้นนะคะไม่ให้น้ำกระเด็นตอนซื้อบ้านนะเขามีมาให้อยู่แล้วนะคะ เนี่ยมันก็จะเปิดได้ซ้ายขวาเป็นบานเลื่อนบานสไลด์อะไรแบบนี้ อ่ะตรงนี้นะคะก็คือซื้อชั้นอันเนี้ยมาวางของอาบน้ำเพราะว่าในบ้านอะหรือว่าในห้องน้ำที่เขามีให้อะก็คือจะมีให้แค่นี้มันจะวางอะไรได้ทุกคนนอกจากสบู่ก้อนเดียวฟิล์มก็เลยซื้ออันนี้มานะคะจริงๆมันดูแบบอันใหญ่อยู่นะเนี่ยถ้าเทียบกับมือฟิล์มแต่ว่าอันเนี้ยมันเหมือนจะกินเนื้อที่ใช่ปะแต่จริงๆคือมันเข้ามุมทุกคนแล้วฟิล์มก็คือยืนอาบช่วงแบบตรงเนี้ยเอออันเนี้ยมันก็ไม่ได้ชนอะไรนะคะก็เลยวางของได้แบบนี้เลยคือของเยอะมาก มีแค่เนี้ยทุกคนก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับห้องน้ำฟิล์มไม่ค่อยอะไรกับห้องน้ำมากเพราะว่าเราก็ใช้แค่เนี่ยสบู่ยาสระผมอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วก็ด้านข้างตรงนี้เลยล้างหน้าอะไรเงี้ย แค่เนี้ยในห้องน้ำของเราอ่ะเดี๋ยวเราก็จะออกนะคะชุบชุบชุบ ปิดชุบอ่ะขอปิดประตูก่อน นี่เลยก็คือในห้องอ่ะมันจะมีห้องน้ำในตัวมันก็เลยจะกินที่ตรงช่วงแบบเนี่ยตรงห้องน้ำที่มันก่อเข้ามาแบบเนี้ยเห็นปะ มันก็จะก่อเข้ามาเป็นเหลี่ยมเป็นบล็อกห้องน้ำส่วนตรงนี้ก็คือจะเป็นตู้เสื้อผ้าของเรานะคะเล็กกว่าตอนอยู่บ้านนู้นอีกทุกคนก็คืออันเนี้ยมันมีเนื้อที่แค่ประมาณแบบหนึ่งร้อยสี่สิบเซนแต่ว่าห้องฟิล์มอ่ะมันเป็นม่านกล่องนะคะทุกคนมันไม่ใช่ม่านม้วนมันก็จะกินเนื้อที่เข้ามาอีกฟิล์มก็เลยได้ตู้เสื้อผ้าในขนาดที่แบบว่าหนึ่งร้อยยี่สิบเซนทั้งๆที่ห้องนู้นน่ะที่ฟิล์มเคยอยู่อ่ะมันหนึ่งร้อยหกสิบเซนทุกคนเออหนึ่งร้อยหกสิบคือตู้เสื้อผ้าคือยังแน่นอันนี้คือไม่ต้องพูดถึงนะคะแน่นเหมือนกัน ดู คือใส่เสื้อผ้าได้น้อยมากแล้วเราก็แบบจัดเป็นสีไว้เหมือนเดิมนะคะนี่ กับพวกชั้นอะไรอย่างเงี้ยใดๆเออ everything work อ่ะ ชุบเดี๋ยวเรามาดูอีกฝั่งหนึ่งกัน ฝั่งนี้ก็คือจัดไว้เป็นสีเหมือนเดิมนี่เลยแล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นพวกกางเกงยีนเกงขาสั้นนะคะแต่ว่าข้างล่างตรงนั้นน่ะจะวางเป็นกล่องรองเท้าทุกคน ก็จะเป็นประมาณนี้ สำหรับตู้เสื้อผ้านะคะ นี่ก็คือเห็นแบบเป็นกระจกเต็มตัวปกตินะคะนี่ได้รองเท้ามาใหม่อันนี้สั่งจาก Shopee น่ารักมากดูดิ เป็นน้องหมานะคะแต่ว่าบ้านเลี้ยงแมว อ่ะแล้วก็ขอโชว์ตรงด้านข้างคือฟิล์มก็จะวางพวก กล่องต้นคริสต์มาสนะคะกล่องข้างในสีน้ำตาลตรงนั้นเป็นต้นคริสต์มาสแล้วก็มีเป็นที่ดูดฝุ่น นี่เลยนะคะเอาไว้ดูดทรายแมวใดๆนี่ อันนี้ก็คือใช้ซิมพัทเลยทุกคนโอเคมาก อ่ะส่วนหลังม่านตรงนี้ ก็จะเป็นระเบียงแล้วฟิล์มก็เป็นนี่เลยที่นอนแมวนะคะแบบสุญญากาศที่มันแขวนไว้เนี่ยแต่ว่าตรงระเบียงคือสกปรกมากแต่ฟิล์มไม่ได้ออกไปนะคะก็เดี๋ยวไว้วันไหนว่างก็ค่อยออกไปทำความสะอาดอันนี้ก็จะเป็นหลังม่านก็จะมีที่นอนแมวกับพรมเอาไว้รอง ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นรถเข็นนะคะจริงๆคือมันเคยใส่เคสที่เอาไว้ขายอะไรเงี้ยแต่ว่าเขาเอาเคสออกแล้วก็เอารถเข็นอันนี้มาให้ฟิล์มนะคะฟิล์มก็เลยเอามาวางพวกกระเป๋าที่ว่าเออไม่ได้ใช้แล้วก็ไม่อยากแขวนฟิล์มก็จะใส่ถุงไว้ ก็จะเป็นพวกกระเป๋าแบบนี้ นี่ ขนาด วาย เอส แอล ดูฟิล์มวาง <laughs> ไว้อย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็นี่กระเป๋าใบอื่นๆก็คือจะไว้ข้างล่างนะคะ แล้วก็จะมีเป็นผ้าขนหนูที่ซื้อมาจาก Index แล้วก็จะมีพวกนี่ เสื้อที่ยังไม่กล้าซักนะคะ ของอะไรนะ Home to my heart ใช่ไหมสองตัว แล้วก็จะเป็นของใช้นี่เลย พวกไดร์เป่าผมที่หนีบผมต่างๆนะคะ จะอยู่ตรงนี้ แล้วก็อันนี้เป็นตะกร้าใส่ผ้าที่ใส่แล้ว แล้วก็ตรงโต๊ะนะคะนี่เลย เป็นไง อันนี้คือเป็นเก้าอี้ที่เหมือนอันเก่าที่บ้านนู้นเลยนะคะ แต่ว่าเนี้ยฟิล์มซื้อใหม่ เป็นสีเทา ข้างหลังก็คือจะแบบไม่ใช่สีฟ้าแล้วอะที่มันเป็นเสาตรงเนี้ย เออ มันก็จะเป็นสีเทาแบบนี้เลย อันนี้คือเอาผ้ามาวางไว้ แล้วก็ของบนโต๊ะก็คือ นี่ทุกคนคือของเยอะมาก แต่ว่าของก็คือจะวางคล้ายๆกับบ้านนู้นเลยนะคะ แต่ว่าจะไม่มีสกวดดิดด้านหลัง เพราะว่าข้างหลังเนี่ยวางชนกับม่านทุกคนที่มันเป็นม่านกล่องดูดิ เออ คือแบบของเยอะมาก นี่นะคะ แล้วก็อันเนี้ยจะเป็นโต๊ะที่แบบว่ารู้สึกว่าเออเราซื้อมาแพงเหมือนกันนะ นี่อ่ะเดี๋ยวขอนั่งก่อน อาจจะให้ดูก่อนก็คือนี่ของบนโต๊ะ ก็จะเป็นพวกชั้นใสๆจากมูจินะคะ ที่เคยใช้จากบ้านนู้นก็เอามาไว้บ้านนี้หมดเลย เนี่ยของบนโต๊ะคืออาจจะดูโล่งนิดนึงทุกคน ขนาดโต๊ะก็คือหนึ่งร้อยสี่สิบเซนลึกเข้าไปหกสิบหรือเจ็ดสิบนั่นแหละ เออ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็วาง MacBook อะไรอย่างนี้ปกติ แล้วก็จะมีพวกชั้นใส่ของ มันมีหลายชั้นมากทุกคนดูดิ ยังใส่ไม่หมดเลย แล้วก็มีถังขยะกับที่ครอบตัวปลั๊กพ่วง แล้วก็จะเป็นเก๊ะใส่ของ คือใส่ไว้เยอะมากนะ ดูดิ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นของที่ยังไม่รู้ว่าจะเก็บไว้ไหนก็วางไว้ตรงนี้ก่อน แล้วก็เมื่อกี้แอบเห็นน้องไหมนี่ทุกคน น้องเป็นผู้หญิงสมาชิกใหม่ แต่ว่าน้องนอนอยู่นะคะ ทุกคน น้องเป็นสามสีแบบนี้ ใครอยากตั้งชื่อให้น้องก็คือเสนอมาได้เลยนะคะ ชื่อไหนถูกใจจะเอามาตั้งชื่อน้อง อยากได้สองพยางค์นะ เพราะว่าที่บ้านแมวทุกตัวคือสองพยางค์ น้องก็คือนอนกลมเลย ก็คือไปรับมาวันนี้แล้วน้องก็คือค่อยๆปรับตัวจากห้องนี้นะคะ ค่อยๆแบบเดินดูอะไรเงี้ย แต่ตอนนี้คือน้องหมดแรง เพราะว่าเดินแบบทั่วห้องเลย แล้วตัวก็แค่เนี้ยทุกคน ตัวแบบฝ่ามือเองอะดูดิ ฝ่ามือเองทุกคน อ่ะ ก็ปล่อยน้องนอนไปก่อน อ้าวลุกแล้ว อ่ะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้กันนะคะ ที่เป็นโซนโต๊ะเครื่องแป้ง ก็คือจะมีเป็นพวกโลชั่นนะคะ กับพวกเคสโทรศัพท์อะไรอย่างนี้ แล้วก็พวกแฟ้มสติกเกอร์ ชั้นวางต่างๆที่เป็นวางเครื่องสำอางนะคะ ก็จะมีแป้ง blush on นะคะ แล้วก็จะเป็น lipstick แล้วก็จะเป็นกิฟทุกคน คือฟิล์มแบบติดกิฟมากช่วงนี้ ติดตลอดนะคะ กิฟก็เลยจะเยอะนิดนึง แล้วก็มี lipstick cleansing ที่เอาไว้ใช้สำรอง แล้วก็อันนี้จะเป็นพวกหนังยางกับกิฟนะคะ อันนี้คือยังไม่รู้จะใส่อะไร ก็คือวางโปสการ์ดที่จะเออจะเอามาติดผนัง แต่ว่ายังไม่ได้ติด เพราะว่าหากาวหมากฝรั่งไม่เจอ อันนี้จะเป็นแบบฟอกกี้ทุกคน เนี่ย แต่ว่าอันนี้คือห้อยพวงกุญแจไว้ก่อน เพราะไม่รู้จะเก็บไหน ส่วนอันนี้อยากนำเสนอมาก เพราะว่าเพิ่งซื้อมาได้จาก Shopee ทุกคน เนี่ยน้องเป็นชั้นแบบหมุนๆแบบนี้นะคะ ของก็จะเป็นพวกของที่ฟิล์มใช้ประจำ ก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็ด้านหลังก็จะมีกล่องด้วยเอาไว้วางของกับที่คาดผม อ่ะขอโชว์แค่เกะแรกละกันเพราะเกะนี้ก็จะเป็นเครื่องสำอางกับที่ทำเล็บบางส่วนนะคะอันนี้คือเครื่องสำอางที่ยังไม่ได้แกะด้วยอะไรเงี้ยก็คือจะไว้ในช่องตรงนี้นะคะเพราะว่าของที่ใช้ประจำจะอยู่ด้านบน ก็จะประมาณนี้อ่ะ ปิดไปก่อน ของเยอะมากทุกคนไม่รู้จะรีวิวอะไรก่อนดีอ่ะต่อไปก็จะเป็นอันนี้เนื่องจากว่าอย่างที่บอกก็คือ ตู้เสื้อผ้าฟิล์มมันเล็กนะคะใส่เสื้อผ้าไม่พออันนี้ก็จะเป็นโซนที่แบบว่าเออเอามาแขวนวางไว้ก็คือพอดีทุกคนเป๊ะมากตรงเนี้ย แล้วก็จะมีเป็นเครื่องฟอกอากาศเสี่ยวมี่นะคะกับนี่เลยของเล่นแมวเนี่ยถุงให้แมวเข้าไปอะไรเงี้ยก็คือตัวเนี้ยก็ค่อนข้างที่จะดูอึมครึมเพราะว่าเราแขวนเสื้อผ้าไว้หลักๆก็จะเป็นชุดที่ใส่บ่อยชุดนักศึกษาเอาไว้ใส่ตอนไปฝึกงานก็คือจะมาหยิบจากตรงนี้เลยนะคะทุกคนรีดเสร็จก็ไว้ตรงนี้ เสาแขวนของแขวนกระเป๋าแบบจุกๆนะคะนี่ แขวนไว้แบบนี้นะคะเข้ามุมแล้วก็มีพวกชั้นเก็บของกับพวกอุปกรณ์ทำเล็บต่างๆนะคะข้างบนตรงเนี้ยไม่รู้จะวางไหนก็คือวางซ้อนแบบนี้ไปก่อน นี่เลย ในส่วนของเตียงก็คือมีลาบูบูอันนี้คือจะวางไว้บนชั้นแต่ว่าอันนี้หยิบลงมาทุกคนอยากเอามาดูน้องแบบใกล้ๆอีกรอบแต่ว่ายังไม่ได้แกะออกมาเล่นเลย ช่วงนี้น้องกำลังมาแรงฟิล์มก็มีเหมือนกันทุกคนแล้วก็โซนตุ๊กตาส่วนเตียงก็คือเตียงห้าฟุตทุกคนแต่ว่าตุ๊กตาก็เอาไปแล้วครึ่งฟุตดู คือวางแบบเหลื่อมเข้ามาตรงที่นอนแบบเยอะเหมือนกันนะ แล้วก็จะมีข้างๆเตียงอันเนี้ยจริงๆจะหาเป็นเขาเรียกว่าอะไรเกะแต่ฟิล์มแบบเออประตูมันเปิดเข้ามาใช่ไหมมันก็จะมาชนกับเตียงทุกคนเออเราก็เลยแบบไม่รู้จะเอาอะไรมาวางแต่อันเนี้ยคือมีตั้งแต่อยู่บ้านนู้นแหละก็เลยเอามาวางไว้ตรงนี้ก่อนเวลาเปิดประตูมันอาจจะแบบเปิดได้ไม่สุดแต่ก็โอเคเราเดินเข้าออกได้ก็ถือว่าจบ แล้วก็จะวางเป็นปลั๊กพ่วงเอาไว้แบบชาร์จโทรศัพท์สายอะไรอย่างงี้นะคะก็ประมาณนี้กองๆไว้ก่อน แล้วก็มีที่นอนแมววางข้างเตียงแบบนี้คือน่ารักมากทุกคน แล้วก็จะมีเป็นชั้นข้างล่างนะคะที่เป็นเหมือนเก๊ะมีสองอันจริงๆฝั่งนู้นก็มีแต่ว่าเราวางติดกับแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรกำแพงใช่ปะฝั่งนั้นก็เลยจะเปิดไม่ได้เปิดใช้ได้แค่สองฝั่งแต่ว่าเก๊ะมันกว้างมากทุกคนสองอันนี้ก็คือแบบแน่นๆเลย อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของห้องฟิล์มนะคะทุกคน นี่เลย และนี่นะคะทุกคนก็จะเป็นห้องใหม่ของฟิล์มที่ฟิล์มจะมาอยู่นะคะจะมาอยู่ก็ไม่ได้คือตอนนี้อยู่อยู่แล้วนะคะก็คืออยู่บ้านนี้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเมื่อกี้ก็อาจจะได้ยินเสียงกลิ่งใช่ไหมคือแม่อยู่ข้างล่างนะคะแม่จะพาไปทานข้าวต่อเออคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละ room tour นะคะใครอยากดูมุมไหนเป็นพิเศษหรือว่าอยากให้ฟิล์มน่ะมารีวิวโซนเครื่องสำอางหรืออยากรู้เครื่องสำอางที่ฟิล์มใช้ก็คอมเมนต์ไว้ได้นะเดี๋ยวคลิปหน้าก็คือจะมาถ่ายแยกให้ดูอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของห้องนอนที่ฟิล์มใช้อยู่ใช้ทำงานนะจ๊ะหรือว่าถ้าใครอยากให้ฟิล์มเนี่ยมารีวิวแบบบ้านทั้งหลังก็คอมเมนต์ไว้ได้เดี๋ยวจะมาทำคลิปรีวิวให้ดูนะคะงั้นสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกคนชอบนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆค่ะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะทุกคนขอออกไปทานข้าวกับที่บ้านแล้วก็กลับมาเลี้ยงน้องแมวตัวจิ๋วก่อนบ๊ายบาย